สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเจอกับน้องเอมมี่นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะสาขาสุวินทวงศ์นะคะแล้ววันนี้เอมมี่พามาเดินดูสต็อกรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง PPV ที่บริษัทเพชรยนต์กัน ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้รถครอบครัว ที่เพชรยนต์เนี่ยเรามีค่อนข้างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น MU-X นะ MU-X เนี่ยเราซื้อเข้ามามากมายค่ะนะคะเป็นตัวโฉมเก่าโฉมใหม่มีหมดเลยตอนนี้ทั้ง Fortuner นะคะ สองจุดสี่ สองจุดแปด สามจุดศูนย์ ตัว Black Top นะคะ ที อาร์ ดี ตัว Legender ก็มีให้พี่เลือกกันนะนี่ Fortuner ราคาเริ่มต้นอยู่ที่อ่า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ Fortuner เรามีโฉมหน้ายักษ์นะฮะ สองแสน กว่าบาทเนี่ยอย่างอ่ะเริ่มคันแรกคันนี้เป็นตัว Fortuner สองจุดแปด สีดำ ตัวนี้นะคะเป็นรถสีดำนะรถปี สองพันสิบเก้า ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์แสนสี่ คันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนได้อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะ Legender ก็มีตัว Legender ตัว Black Top ตัวนี้นะคะเป็นตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender Black Top นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทคันนี้ สีขาวมุกหลังคาดำ Black Top ตรงรุ่นเลยมีหลายคันด้วยนะคะอยากให้ลูกค้าได้ลองชมลองดูรถกันตัว Sigma โฟร์ ด้วยนะคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ สีขาว ป้ายทะเบียน แปดสี่สี่เจ็ด ค่ะกรุงเทพได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะเผื่อใครหาใครสนใจใครอยากได้ก็อยากให้ลูกค้ามาชองชมรถกันนี่ รถสวยมากแต่ละคันของเรา นะคะกับ Fortuner ตัว สองจุดแปด Legender ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะตัวนี้ รถมือเดียวป้ายแดงค่ะ ตัว Isuzu Mu X ก็มีนะคะเป็นตัว สามจุดศูนย์ Navi ขับเคลื่อนสองล้อรถปี สิบแปด สีบรอนซ์เงินค่ะคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ในเรทประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน นะตัวนี้ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน รถธนาคารออมสินปลดระวางนะคะรถหน่วยงานสภาพดีเกรด A สีบรอนซ์เงินค่ะ นี่ สวยมากๆอีกหนึ่งคัน นะคะ ก็รถมือเดียวทั้งหมดเลยนะของเราเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเนี่ย Legender Leader Leader สีดำคันนี้สวยมากนะคะรถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลขไมล์ ห้าหมื่น นะราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ได้ไมล์น้อยได้เป็นชุดแต่ง คันนี้ได้เป็นชุดแต่งรอบคัน นี่ค่ะสวยมากคันนี้สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินคันนี้เป็นตัว Mu X สาม อ่า Mu X สามจุดศูนย์ นะคะตัว Navi ขับเคลื่อนสี่ล้อปี ยี่สิบ เลขไมล์ แปดหมื่น ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้เลขไมล์น้อยรถสภาพดีนะคะในงบแบบ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่หมื่นหมื่นหมื่นสี่ นี่สวยมาก สภาพเนี้ยบนะ รับประกันโครงสร้างเลยค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำค่ะพี่ คันนี้เป็นตัว มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Ultimate สีเทาดำนะคะ รถสวยมากอีกเช่นกันค่ะ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูสักครู่หนึ่งเลขไมล์หลักหมื่น คันนี้เลขไมล์หกหมื่นรถปี ยี่สิบสอง นะคะ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะรถสภาพดีมากคันนี้สีเทาดำ ใครที่หาอยู่สนใจมาลองดูรถตัวจริงกันได้เลย นี่คันนี้เลยต้นคลิปที่บอก สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว สองจุดเจ็ด เบนซิน โฟร์วิว นะคะป้ายแดงล้านสอง วันนี้มือสองเนี่ยเหลือ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขายไปล้านหนึ่งแล้วนะคะรถสภาพดีมาก รถเจ้าของเดิมใช้งานดูแลดีนะคะ ในงบแบบไม่บานปลายเลย ใครที่หารถครอบครัวไปติดแก๊สเนี่ยเครื่องเบนซิน สภาพดี จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยค่ะนะคะ นี่ก็ มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ เอา อาร์ สามจุดศูนย์ Navy ปี สิบแปด รถหน่วยงานออมสินเหมือนกันค่ะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ในงบราคานี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็ผ่อนอยู่ หมื่นสามพัน เรามาดูรถตัวจริงกันได้เลยพี่ที่เพชรยนต์นะคะ แล้วก็ มิว เอ็กซ์ Fortuner ตรงนี้ก็ยังมีอีกรถเข้าใหม่ด้านหลังก็มีอีกเพียบเลยนะคะนี่ Fortuner ตัว สองจุดสี่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปี สิบเก้า สีขาวมุก ผ่อน หมื่นสี่พัน นะคะ สภาพดี สภาพสวยมาก ได้เป็นท็อป สองจุดสี่ คันนี้เป็น มิว เอ็กซ์ นะคะ สามจุดศูนย์ ชุดแต่งรอบคัน เดี๋ยวขอดูสักครู่หนึ่ง สามจุดศูนย์ Elegant นะคะรถปี ยี่สิบสาม เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น โลนะคะไมล์ห้าหมื่น ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี ยี่สิบสาม เป็นตัว Elegant นะคะตัวกลางรองท็อปนะคะ นี่ค่ะ สภาพดีอีกหนึ่งคันที่น่านำเสนอแล้วก็น่าสนใจ เผื่อใครหาอยู่นะ ใครที่สนใจเล็งหาตามหาก็มาลองชมรถตัวจริงกันได้เลย สีขาว ทั้งหมดนี้แต่ละคันนะคะประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ รถฟรีดาวน์ดอกเบี้ยถูก สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์เริ่มต้น ผ่อนเริ่มต้นสบายๆค่ะหมื่นต้นๆนะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยเกรด A ทุกคันเลย ใครที่กำลังเล็งหาตามหารถยนต์มือสองสภาพดีนะคะก็กดติดตามนะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะพี่เบอร์เอมมี่ศูนย์เก้าหกเจ็ดสองห้าสองเจ็ดสามหกทักแชท add ไลน์กันได้ หรือจะเดินทางมาชมรถตัวจริงก็มาได้เลยค่ะพี่ที่สุวินทวงศ์นะคะสี่สิบหกเสรีไทยก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ติดต่อสอบถามขอ location ร้านกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ